สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อลลิตา อายุ 70 ปีจากรายการ Lita Talk Channel ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็มาคุยกันถึงเรื่องเพศสัมพันธ์ของผู้สูงวัย Senior Sex นะคะ ตั้งแต่อายุ 50 60 70 80 ถึง 90 ค่ะ วันนี้ก็มีข้อความส่งมาจากแฟนคลับมานะคะ เธอเล่ามาว่า ดิฉันไม่ได้มีความสัมพันธ์กับสามีมา2 ปีแล้วล่ะค่ะ เพราะสามีดิฉันอ้วนมาก เขาไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ ดิฉันก็ถามว่า แล้วอ่ะเขาทำอะไรให้หรือเปล่า คุณผู้หญิงก็ตอบเสียงใสมาเลยนะคะ โอ๊ยไม่เอาละค่ะ ดิฉันไม่เอาละค่ะ สกปรก ดิฉันก็ตอบว่า เอ๊ะ จะสกปรกได้ไง ของเราก็ดูแลของเราอยู่ ทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ ค่ะ เธอก็ส่งเสียงตอบมาว่า ไม่ใช่ของดิฉันสกปรกละค่ะ ปากคุณสามีนะคะ สกปรก ดิฉันก็แปลกใจมากเลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้ยิน เพราะว่าปกติเราพูดกันเรื่องทำรักด้วยปากเนี่ย เขาก็จะพูดว่าจริงๆแล้วผู้ชายไม่อยากทำให้ เพราะว่าน้องจิ๋มอะสกปรก เพราะว่าน้องจิ๋มก็มีประจำเดือน น้องจิ๋มก็ออกลูกนะคะ ผู้ชายบางคนก็ไม่อยากทำ แต่คราวนี้นะคะ ดิฉันได้ยินคุณผู้หญิงนะคะ บอกว่าไม่อยากมี oral sex because เพราะว่าปากของคุณสามีสกปรก ดิฉันก็คิดตาม ก็จริงเหมือนกันนะคะ ปากของคนนะคะ ก็เหมือนกับเครื่องบดนะคะ อะไรๆก็ใส่เข้าไป ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นยา ทุกอย่างก็ผ่านเข้าไปในปากนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่องที่กว้างที่สุดนะคะ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในร่างกาย ดิฉันก็ไปอ่านตำราค้นคว้านะคะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของปาก ทำยังไงอ่ะให้มีปากที่แฮปปี้กับมีสุขภาพดี มันก็น่าจะไม่เป็นปัญหาของคุณผู้หญิงต่อไปนะคะ วันนี้เราก็มาคุยกันกับพวกสายเบิร์นนะคะ เป็นซับโกค่ะ แปลว่าพวกที่ชอบใช้ลิ้นนะคะ การมีเพศสัมพันธ์ทางปากนะคะ ก็มีโอกาสติดเชื้อได้ แต่ดิฉันจะข้ามไปเลยนะคะ อยากรู้ก็ไปดู Google เอา เพราะว่าดิฉันเป็นคนชอบสนุก ดิฉันไม่อยาก พูดเรื่องอะไรที่มันจะทำให้เกิดความน่ากลัว แต่ว่าถ้าทำตามอย่างที่ดิฉันบอกนะคะ รับรองได้เลยค่ะ เรื่องติดเชื้อน่ะไม่เข้ามาเกี่ยวแน่นอน ก่อนอื่นเราต้องดูแลให้สุขภาพปากของเราเนี่ยดีก่อนนะคะ คำแนะนำดูแลช่องปาก มี 5 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ควรพยายาม จำกัด จำนวน อาหารหวานแล้วก็เครื่องดื่ม บางประเภทนะคะ กินได้ดื่มได้เป็นบางครั้งบางคราว เพราะว่าพวกนี้มันมีน้ำตาล มันจะทำให้ฟันผุ แล้วก็จะมีโอกาสติดเชื้อได้นะคะ เรื่องที่2 คุณควรจะแปรงฟันเนี่ยวันละ2ครั้ง ควรจะใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์เพื่อจะไปลดการสะสมของแบคทีเรีย เวลาแปรงนะคะ ก็ควรแปรงลิ้นด้วยแล้วแปรงเหงือกด้วย ข้อ3นะคะ ถ้าคุณใช้ฟันปลอมนะคะ คุณก็ต้องทำความสะอาดฟันปลอม รวมทั้งใต้พื้นผิว ที่ใส่ฟันปลอมค่ะ แล้วก็ควรจะบ้วนปากทุกครั้ง ที่รับประทานอาหาร ข้อต่อมานะคะ การสูบบุหรี่เนี่ยจะเป็นการสะสมของเชื้อโรคในปาก คุณควรจะลดหรืองดสูบบุหรี่ถ้าเป็นไปได้นะคะ ข้อ5นะคะ คุณจะต้องไปพบทันตแพทย์ ปีละ1ครั้งเป็นอย่างน้อยนะคะ เพื่อที่ไปทำความสะอาดฟันไปตรวจสุขภาพของฟันด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ หลีกเลี่ยงการมีสัมพันธ์ทางปากนะคะ ถ้าคุณมีแผลในปาก เหงือกอักเสบ ฟันผุ คอเจ็บ เราพูดเรื่องการดูแลสุขภาพปากไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะทำรักด้วยปากได้ ทีนี้ดิฉันก็มีข้อมาติ่งนะคะ ข้อควรหรือไม่ควรหลังจากที่เราทำกิจกรรม ทางปากเรียบร้อยแล้วนะคะ เราแบ่งเป็น2กลุ่มค่ะ กลุ่มหนึ่งคือผู้รับ กลุ่มหนึ่งคือผู้ให้ นะคะ ดิฉันพูดถึงผู้รับก่อนนะคะ ผู้รับนะคะ เราก็ต้องคิดไปถึงผู้หญิงก่อน ถ้าเราพูดถึงเรื่องการทำรักด้วยปาก คุณผู้หญิงนะคะ เมื่อเสร็จกิจกรรมแล้วนะคะ ต้องพยายามปัสสาวะออกมานะคะ ถ้าปัสสาวะออกมาไม่ได้นะคะ ก็ดื่มน้ำเข้าไปสักแก้วหนึ่ง หรือ2แก้ว แล้วก็ปัสสาวะออกมา น้ำปัสสาวะเนี่ยนะคะ จะปราศจากเชื้อ แล้วก็จะช่วยกำจัดแบคทีเรียนะคะ ที่หลุดลอดเข้าไปในท่อปัสสาวะ พร้อมกับทำความสะอาด แบคทีเรียที่ค้างอยู่ที่อวัยวะภายนอกนะคะ หลังจากนั้นก็จะต้องทำความสะอาด น้องจิ๋มด้วยนะคะ ด้วยสบู่ ที่ไม่มีกลิ่นนะคะ เป็นสบู่อ่อน แล้วก็น้ำอุ่นนะคะ ทำความสะอาด ทั้งแคมเล็กแคมใหญ่ รวมทั้ง กุญแจแห่งความสุข เสร็จแล้วใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กนะคะ ซับให้แห้ง อย่าให้เปียกชื้น นี่เฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณได้ปัสสาวะออกมาแล้ว ได้คุณได้ล้างไปแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณก็จะปลอดจากโรค นะคะ ทีนี้ก็ต้องเป็นผู้รับที่เป็นฝ่ายผู้ชายบ้างนะคะ ผู้รับที่เป็นฝ่ายผู้ชายก็ต้องเหมือนกันค่ะ ก็จะต้องจัดการทำความสะอาดไอ้หนูนะคะ แล้วก็ ที่หัวมันนะคะ ก็ต้อง ลูดหนังออกมา แล้วก็ทำความสะอาดข้างใน แล้วก็เอาผ้าเช็ดให้แห้ง ทำความสะอาดด้วยสบู่แล้วก็น้ำอุ่น แล้วก็เช็ดให้แห้งค่ะ แล้วก็เอาเก็บกลับไปอย่างเดิม ทีนี้เราก็มาพูดถึงฝ่ายผู้ให้บ้าง นะคะ ผู้ให้นี่เราก็ต้องพูดถึงผู้ชายก่อน นะคะ คุณผู้ชาย ก่อนที่จะทำกิจกรรมนะคะ จะต้อง บ้วนปาก นะคะ ทั้งก่อนทั้งหลังทำกิจกรรม บ้วนด้วยน้ำยาล้างปากนะคะ แล้วก็กลั้วคอด้วย นะคะ ทุกครั้ง แต่ว่าบางตำราเขาบอกว่า ใช้น้ำเปล่าก็ได้ คุณก็ไปคิดเอาว่าอยากทำอะไร แล้วอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อเสร็จกิจกรรมแล้วนะคะ ต้องดื่มน้ำ แก้วหนึ่ง เพราะน้ำเนี่ยมันจะลงไป น้ำนะคะ มันจะลงไปที่กระเพาะ ซึ่งเป็นกรด จะทำให้ตัวแบคทีเรียเนี่ย มันกลายเป็นด่าง นะคะ ดื่มน้ำแล้ว นะคะ บ้วนปากแล้ว อีกเรื่องหนึ่ง อย่าทำนะคะ อย่าแปรงฟัน ก่อนหรือหลังทำกิจกรรมนะคะ เพราะว่าแปรงสีฟันเนี่ยนะคะ มันอาจจะไปทำให้เกิดแผลที่เหงือก แผลนิดเดียวนะคะ มันก็เป็นโอกาสที่จะติดเชื้อได้ เพราะนั้นการใช้น้ำยาล้างปากดีที่สุด คุณผู้หญิงนะคะ อย่ารับการทำรักด้วยปาก ถ้าที่อวัยวะเพศเนี่ยมีแผล ไม่ว่าจะแผลเปิดหรือแผลปิดนะคะ แล้วก็การที่เราไปใส่ห่วง ต้องแน่ใจก่อนนะคะว่าแผลที่ใส่ห่วงมาเนี่ยมันแห้งแล้ว นะคะ แล้วก็อย่า รับการทำรักด้วยปาก ถ้าคุณคิดว่ามันจะเสี่ยงกับการติดเชื้อ อ้ออีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าคุณเพิ่งทำฟันมา คุณก็ไม่ควรจะรีบมีเพศสัมพันธ์ด้วยปากนะคะ รอสักพักหนึ่งค่ะ คือจะต้องไม่มีฟันผุ จะต้องไม่มีเหงือกอักเสบ จะต้องไม่มีแผลในปากนะคะ จะต้องไม่คอเจ็บ แล้วก็จะต้องไม่ใช่เพิ่งไปทำฟันมา ถ้ามีเรื่องอย่างนี้นะคะ งดการทำรักด้วยปากไปก่อนค่ะ ง่ายไหมคะ ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ 1 ดูแลสุขภาพปากของตัวเอง 2 เมื่อทำรักเสร็จแล้ว เราก็ควรจะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ฉี่ นะคะ แล้วเราก็ล้าง น้องจิ๋มซะ ส่วนคุณผู้ชายก็ดูแลสุขภาพปากให้ดี ทั้งคุณผู้หญิงทั้งคุณผู้ชายนะคะ ต้องดูแลสุขภาพปากให้ดี ถ้าคุณจะเป็นผู้ให้ นะคะ ส่วนคุณผู้ชายก็ ล้างไอ้หนูด้วยสบู่กับน้ำอุ่น เช็ดแห้ง ก็จบแล้วนะคะ ไม่น่าจะมีอะไร เพราะนั้นเราก็ ทำการเบิร์นกันได้เลยค่ะ เบิร์นร้องขอชีวิตไปเลยค่ะ เคยได้ยินไหมคะ ศัพท์โกเขาบอกว่า ฉันถูกเบิร์นจนร้องขอชีวิตเลยค่ะ ในวัยของเรานะคะ การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่สอดใส่ อาจจะกลายเป็นของจำเป็นสำหรับคนรุ่นเราอะค่ะ ในขณะที่หนูไม่แข็งตัว เราไม่อยากกินยา แล้วก็คุณผู้หญิงไม่อยากเหนียวหนัก การทำรักด้วยปากนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่รวมอยู่ในกับการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่สอดใส่ อายุขนาดเรานะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการทำรักด้วยปากเนี่ย บางครั้งเนี่ยจะเหมือนกับเป็นเรื่องยาก คุณผู้ชายว่าคุณผู้หญิงสกปรก คุณผู้หญิงว่าคุณผู้ชายสกปรก ที่จริงแล้วทุกอย่างมันมีทางแก้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหนู ไม่ว่าจะเป็นไอ้หนู ไม่ว่าจะเป็นปาก นะคะ เราทำให้สะอาดได้ค่ะ ดูแลให้มีสุขภาพปากที่ ดีนะคะ มีน้องจิ๋มที่มีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ดูแลไอ้หนูให้มันมีสุขภาพที่ดีค่ะ ดูคลิปนี้นะคะ แล้วใช้เป็นแนวนะคะ เพื่อที่จะรักษาสุขภาพปาก นะคะ ให้มีปากที่แฮปปี้นะคะ รักษาสุขภาพน้องจิ๋ม ให้น้องจิ๋มมีสุขภาพที่ดี พร้อมกับดูแลสุขภาพของไอ้หนูด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะเหมาะมากเลยค่ะสำหรับสายเบิร์น สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อลลิตาอายุ 70 ปีค่ะ จากรายการ Lita Talk ถ้าคุณยังไม่ได้กด Subscribe นะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าเราจะพูดถึงเรื่องการทำความสะอาดน้องจิ๋มและไอ้หนูค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
Music keeps me dancing.